สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาเรียนรู้เรื่องจำนวนจริงกับครูดาต่อนะคะสำหรับคลิปวิดีโอที่แล้วเนี่ยครูดาก็ได้อธิบายเกี่ยวกับการเขียนแสดงสับเซตของเซตของจำนวนจริงในรูปช่วงและการเขียนกราฟของช่วงบนเส้นจำนวนไปแล้วซึ่งสิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้ไปนั้นเนี่ยจะนำมาใช้กับเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะไปดูรายละเอียดกันค่ะ วัตถุประสงค์การเรียนรู้สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะข้อแรกอธิบายเกี่ยวกับอสมการพหุนามตัวแปรเดียวข้อที่สองหาเซตคำตอบของอสมการพหุนามตัวแปรเดียวค่ะ เริ่มต้นนักเรียนมาดูอสมการพหุนามตัวแปรเดียวกันค่ะ อสมการใช้บ่งถึงประโยคทางคณิตศาสตร์ที่กล่าวถึงการไม่เท่ากันเช่นสองมากกว่าหนึ่งอสมการนี้เป็นจริงหรือเป็นเท็จคะ อสมการนี้ เป็นอสมการที่เป็นจริงนะคะตัวอย่างต่อไปนะ ศูนย์น้อยกว่าลบหนึ่ง อสมการนี้นักเรียนคิดว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จคะ อสมการนี้เป็นอสมการที่เป็นเท็จนะคะ ทีนี้ในกรณีที่อสมการเป็นประโยคเปิด นักเรียนจำประโยคเปิดตอนเรียนเนื้อหาตรรกศาสตร์ได้ไหมคะ ครูดาทบทวนให้นะคะ ประโยคเปิดคือประโยคบอกเล่าหรือประโยคปฏิเสธที่มีตัวแปร อ่ะยกตัวอย่างเช่นนะคะ สอง เอ็กซ์ น้อยกว่าแปด x ยกกำลังสองมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ x ยกกำลังสองบวกหนึ่งน้อยกว่าศูนย์ เมื่อเรานำจำนวนจริงมาแทนตัวแปรในอสมการจะได้อสมการที่เป็นจริงหรือเท็จดังนี้ เมื่อแทน x ใน สอง เอ็กซ์ น้อยกว่าแปดด้วยจำนวนจริงที่น้อยกว่าสี่ จะได้อสมการที่เป็นจริงหรือเป็นเท็จคะนักเรียนลองแทนดูนะคะ ก็จะได้อสมการที่เป็นจริงนะคะ เมื่อแทน x ใน x ยกกำลังสองมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ ด้วยจำนวนจริงใดๆล่ะคะจะได้อสมการที่เป็นจริงหรือเป็นเท็จคะนักเรียนลองคิดดูนะคะ x ยกกำลังสองมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เมื่อเราแทน x ด้วยจำนวนจริงใดๆจะได้อสมการที่เป็นจริงเสมอเลยค่ะ ทีนี้เมื่อเราแทน x ในอสมการ x ยกกำลังสองบวกหนึ่งน้อยกว่าศูนย์ด้วยจำนวนจริงใดๆเหมือนกันนะคะจะได้อสมการที่เป็นจริงหรือเป็นเท็จคะทีนี้ เราจะได้อสมการที่เป็นเท็จเสมอเลยนะคะ เอาละค่ะ จากที่ครูดากล่าวไปนักเรียนลองคิดนะคะว่า ถ้าครูดาต้องการคำตอบของอสมการเหล่านี้เนี่ยครูดาควรจะหาจำนวนจริงที่แทน x แล้วได้อสมการที่เป็นจริงหรือเป็นเท็จคะ ครูดาก็ควรจะหาจำนวนจริงที่แทน x แล้วทำให้อสมการนั้นเป็นจริงใช่ไหมคะ ค่ะ นี้เรามาดูเซตคำตอบของอสมการกันนะคะ เซตคำตอบของอสมการคือเซตที่มีสมาชิกเป็นจำนวนจริง ซึ่งเมื่อแทน x ในอสมการด้วยจำนวนจริงเหล่านั้น แล้วได้อสมการที่เป็นจริงค่ะ เดี๋ยวนักเรียนไปดูตัวอย่างการหาเซตคำตอบของอสมการกันค่ะ ตัวอย่างแรก จงหาเซตคำตอบของอสมการ สาม เอ็กซ์ บวก ห้า น้อยกว่า x ลบด้วย เจ็ด ดูวิธีทำกันค่ะ จาก สาม เอ็กซ์ บวก ห้า น้อยกว่า x ลบด้วย เจ็ด เราก็จะได้ สาม เอ็กซ์ น้อยกว่า x ลบด้วย สิบสอง นะคะ ก็จะได้ สอง เอ็กซ์ น้อยกว่าลบสิบสอง นั่นก็คือ x น้อยกว่าลบหกนะคะ สรุปเซตคำตอบได้เลยนะคะ เซตคำตอบของอสมการก็คือเซตของ x โดยที่ x น้อยกว่าลบหก ซึ่งในคลิปวิดีโอที่แล้วนักเรียนได้เรียนรู้การเขียนแสดงสับเซตของเซตของจำนวนจริงในรูปช่วงไปแล้ว เซตคำตอบของอสมการนี้สามารถเขียนให้อยู่ในรูปช่วงได้ยังไงคะ ก็จะได้ออกมาเป็นช่วงลบอนันต์ถึงเปิดลบหก ตัวอย่างต่อไปนะคะ จงหาเซตคำตอบของอสมการ x ยกกำลังสองลบด้วย ห้า เอ็กซ์ บวก หก มากกว่า ศูนย์ ดูวิธีทำกันค่ะ เนื่องจาก x ยกกำลังสองลบด้วย ห้า เอ็กซ์ บวก หก เนี่ย แยกตัวประกอบได้เป็น x ลบด้วย สอง คูณกับ x ลบด้วย สาม ทีนี้เรียนคิดว่า x ยกกำลังสองลบด้วย ห้า เอ็กซ์ บวก หก จะมากกว่า ศูนย์ เมื่อไหร่คะ จะมากกว่า ศูนย์ ก็ต่อเมื่อ x ลบด้วย สอง และ x ลบด้วย สาม เป็นจำนวนบวกทั้งคู่ หรือเป็นจำนวนลบทั้งคู่นั่นเองค่ะ กรณีแรกนะคะ กรณีที่หนึ่ง x ลบด้วย สอง มากกว่า ศูนย์ และ x ลบด้วย สาม มากกว่า ศูนย์ นั่นก็คือกรณีที่ทั้ง x ลบด้วย สอง และ x ลบด้วย สาม เป็นจำนวนบวกทั้งคู่ จากอาสมการนี้เนี่ยเราก็จะได้ออกมาว่า x จะต้องมากกว่า สอง และ x มากกว่า สาม ทีนี้จำนวนจริงที่นำมาแทน x แล้วได้อสมการที่เป็นจริงทั้งคู่ ต้องเป็นจำนวนใดคะ ก็ต้องเป็นจำนวนจริงที่มากกว่า สาม นะคะ และเพื่อให้นักเรียนเข้าใจยิ่งขึ้น เดี๋ยวเรามาพิจารณากราฟกันค่ะ ซึ่งจะเขียนแสดงได้ดังนี้นะคะ เราก็สร้างเส้นจำนวนขึ้นมาก่อน อสมการแรกก็คือ x มากกว่า สอง ก็จะได้กราฟแบบนี้นะคะ และอสมการที่สองก็คือ x มากกว่า สาม ก็จะได้กราฟแบบนี้ ทีนี้เราต้องการจำนวนจริงที่นำมาแทน x และได้อสมการที่เป็นจริงทั้งคู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยได้ออกมาเป็นจำนวนจริงที่มากกว่า สาม นั่นเองค่ะ ต่อไปไปดูกรณีที่สองนะคะ คือกรณีที่ x ลบด้วยสองและ x ลบด้วยสามเนี่ยเป็นจำนวนลบทั้งคู่ อ่า นั่นก็คือกรณีที่สอง x ลบด้วยสองน้อยกว่าศูนย์และ x ลบด้วยสามน้อยกว่าศูนย์ค่ะ นั่นก็คือ x น้อยกว่าสองและ x น้อยกว่าสาม จำนวนจริงที่นำมาแทน x แล้วได้อสมการที่เป็นจริงทั้งคู่คือจำนวนใดคะ ก็ต้องเป็นจำนวนจริงที่น้อยกว่าสองใช่ไหมคะ เดี๋ยวไปดูกราฟนะคะ ก็เขียนแสดงได้ดังนี้นะคะ อสมการแรก x น้อยกว่าสองก็จะได้กราฟแบบนี้ และ อสมการ x น้อยกว่าสามก็จะได้กราฟแบบนี้นะคะ เราต้องการจำนวนจริงที่เมื่อนำมาแทน x แล้วได้อสมการที่เป็นจริงทั้งคู่นะคะ ก็จะต้องได้ออกมาเป็นจำนวนจริงที่น้อยกว่าสองนั่นเองค่ะ จากทั้งสองกรณีที่เราทำไปนะคะ เรามาสรุปคำตอบของอสมการนี้กันค่ะ ดังนั้นจำนวนจริงที่เป็นคำตอบของอสมการก็คือจำนวนจริงทุกจำนวนที่น้อยกว่าสองหรือจำนวนจริงทุกจำนวนที่มากกว่าสามนะคะ ซึ่งสามารถเขียนแสดงโดยใช้เส้นจำนวนได้ดังนี้ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ดังนั้นเซตคำตอบของอสมการคือเซตของ x โดยที่ x น้อยกว่าสองหรือ x มากกว่าสาม และเขียนแทนด้วยช่วงได้แบบไหนคะ ก็จะได้ออกมาเป็นช่วงลบอนันต์ถึงเปิดสองยูเนียนช่วงเปิดสามถึงอนันต์ค่ะ จากตัวอย่างข้างต้นการพิจารณาหาคำตอบของอสมการ x ยกกำลังสองลบด้วย ห้า x บวกหก มากกว่าศูนย์จะรวดเร็วขึ้นนะคะ ถ้าเรารวบรัดขั้นตอนในการทำ กล่าวคือแทนที่เราจะพิจารณาแยกเป็นกรณี อาจเริ่มด้วยการเขียนรูปแสดงค่าของ x ลบด้วยสองและ x ลบด้วยสามว่าเป็นจำนวนบวกเมื่อใด เป็นจำนวนลบเมื่อใด แล้วดูว่าในช่วงใดที่ผลคูณของสองจำนวนดังกล่าวมีค่าตามต้องการ ดังนี้ค่ะ พิจารณาเส้นจำนวนนี้นะคะ เริ่มที่ สอง สองเนี่ยเป็นคำตอบของสมการ x ลบด้วยสองเท่ากับศูนย์นะคะ ส่วนจำนวนจริงทุกจำนวนที่น้อยกว่าสองก็จะเป็นคำตอบของอสมการ x ลบด้วยสองน้อยกว่าศูนย์ค่ะ และจำนวนจริงทุกจำนวนที่มากกว่าสองนะคะ ก็เป็นคำตอบของอสมการ x ลบด้วยสองมากกว่าศูนย์ค่ะ ต่อไปเราไปพิจารณาสามค่ะ สามเนี่ยเป็นคำตอบของสมการ x ลบด้วยสามเท่ากับศูนย์ จำนวนจริงทุกจำนวนที่น้อยกว่าสามก็เป็นคำตอบของอสมการ x ลบด้วยสามน้อยกว่าศูนย์ค่ะ และจำนวนจริงทุกจำนวนที่มากกว่าสามนะคะ ก็เป็นคำตอบของอสมการ x ลบด้วยสามมากกว่าศูนย์นั่นเองค่ะ จากรูปเนี่ยจะเห็นว่าเส้นจำนวนเนี่ยถูกแบ่งเป็นสามช่วงนะคะ นั่นก็คือช่วงลบอนันต์ถึงเปิดสอง ช่วงต่อมานะคะ ก็คือช่วงเปิดสองถึงสาม และอีกช่วงหนึ่งนะคะ นั่นก็คือช่วงเปิดสามถึงอนันต์ โดยจุดแบ่งก็คือจุดที่ทำให้ x ลบสอง และ x ลบสาม เป็นศูนย์ จำนวนจริงในช่วงลบอนันต์ถึงเปิดสอง ช่วงนี้นะคะ นักเรียนจะสังเกตว่าจำนวนจริงในช่วงนี้เนี่ยเป็นคำตอบของอสมการ x ลบด้วยสองน้อยกว่าศูนย์ และเป็นคำตอบของอสมการ x ลบด้วยสามน้อยกว่าศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจำนวนจริงในช่วงนี้จึงเป็นคำตอบของอสมการ x ลบด้วยสองคูณ x ลบด้วยสามมากกว่าศูนย์ เพราะว่าเป็นจำนวนลบคูณจำนวนลบนะคะ ต่อไปพิจารณาจำนวนจริงในช่วงเปิดสองถึงสามนะคะ จำนวนจริงในช่วงนี้เนี่ยเป็นจำนวนจริงที่เป็นคำตอบของอสมการ x ลบด้วยสองมากกว่าศูนย์ และเป็นคำตอบของอสมการ x ลบด้วยสามน้อยกว่าศูนย์ ดังนั้นจำนวนจริงในช่วงนี้จึงเป็นคำตอบของอสมการ x ลบด้วยสองคูณ x ลบด้วยสามน้อยกว่าศูนย์ เพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยจะเป็นจำนวนบวกคูณจำนวนลบนะคะ ต่อไปพิจารณาจำนวนจริงในช่วงเปิดสามถึงอนันต์ค่ะ จำนวนจริงในช่วงนี้ก็จะเป็นคำตอบของอสมการ x ลบด้วยสองมากกว่าศูนย์ และเป็นคำตอบของอสมการ x ลบด้วยสามมากกว่าศูนย์ ดังนั้นจำนวนจริงในช่วงนี้ก็จะเป็นคำตอบของอสมการ x ลบด้วยสองคูณ x ลบด้วยสามมากกว่าศูนย์ค่ะ เพราะว่าการคูณของจำนวนจริงในช่วงนี้ในอสมการนี้นะคะ ก็จะเป็นจำนวนบวกคูณจำนวนบวกค่ะ ดังนั้นเราสามารถพิจารณาช่วงที่เป็นคำตอบของอสมการ x ยกกำลังสองลบด้วย ห้าเอ็กซ์ บวกหกมากกว่าศูนย์ได้แล้วนะคะ นั่นก็คือช่วงใดบ้างคะ เซตคำตอบเนาะก็จะเป็นช่วง ลบอนันต์ถึงเปิดสอง ยูเนียน ช่วงเปิดสามถึงอนันต์ค่ะ และสำหรับกรณีที่อสมการใช้เครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับ หรือน้อยกว่าหรือเท่ากับ ในการพิจารณาคำตอบจะต้องพิจารณาจำนวนจริงที่จุดแบ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันค่ะ จงหาเซตคำตอบของอสมการ x ยกกำลังสองลบด้วย สองเอ็กซ์ ลบด้วยสามน้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์วิธีทำนะคะ จากอสมการนี้เราก็จะได้ x ลบด้วยสามคูณ x บวกหนึ่งน้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์เราก็จะพิจารณาค่าของ x ลบด้วยสามคูณ x บวกหนึ่งว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์ในช่วงใดนะคะ โดยพิจารณาจากค่าของ x ลบด้วยสามและ x บวกหนึ่งโดยใช้เส้นจำนวนดังนี้ค่ะ เราก็จะเริ่มพิจารณาที่จุดแบ่งจุดแรกก่อนนะคะ นั่นก็คือที่ลบหนึ่ง เพราะว่าลบหนึ่งเนี่ยเป็นคำตอบของสมการ x บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์นะคะ ส่วนจำนวนจริงที่น้อยกว่าลบหนึ่งก็เป็นคำตอบของอสมการ x บวกหนึ่งน้อยกว่าศูนย์และจำนวนจริงที่มากกว่าลบหนึ่งเป็นคำตอบของอสมการ x บวกหนึ่งมากกว่าศูนย์ค่ะ ไปดูจุดแบ่งจุดต่อไปนะคะ นั่นก็คือสาม เพราะว่าสามเป็นคำตอบของสมการ x ลบด้วยสามเท่ากับศูนย์ จำนวนจริงที่น้อยกว่าสามทุกจำนวนนะคะ เป็นคำตอบของอสมการ x ลบด้วยสามน้อยกว่าศูนย์ ส่วนจำนวนจริงทุกจำนวนที่มากกว่าสามเป็นคำตอบของอสมการ x ลบด้วยสามมากกว่าศูนย์ค่ะ เส้นจำนวนก็จะถูกแบ่งออกมาเป็นสามช่วงนะคะ ดังนี้ ทีนี้อสมการในข้อนี้เนี่ยใช้เครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับ เพราะฉะนั้นนักเรียนอย่าลืมนะคะว่าเราจะต้องพิจารณาจำนวนจริงที่จุดแบ่งด้วยนะคะ นั่นก็คือที่ลบหนึ่งกับสาม ทีนี้จำนวนจริงทุกจำนวนที่น้อยกว่าลบหนึ่งเนี่ยเป็นคำตอบของอสมการทั้งสองอสมการนี้ใช่ไหมคะ นั่นก็คือ x ลบด้วยสามน้อยกว่าศูนย์และ x บวกหนึ่งน้อยกว่าศูนย์ดังนั้นจำนวนจริงในช่วงนี้จึงเป็นคำตอบของอสมการ x ลบด้วยสามคูณ x บวกหนึ่งมากกว่าศูนย์ค่ะ ทีนี้เรามาดูจำนวนจริงที่มากกว่าลบหนึ่งแต่น้อยกว่าสามนะคะ จำนวนจริงในช่วงนี้เนี่ยเป็นคำตอบของอสมการ x บวกหนึ่งมากกว่าศูนย์และก็เป็นคำตอบของอสมการ x ลบด้วยสามน้อยกว่าศูนย์เพราะฉะนั้นจำนวนจริงในช่วงนี้ก็จะเป็นคำตอบของอสมการ x ลบด้วยสามคูณ x บวกหนึ่งน้อยกว่าศูนย์ค่ะ ต่อไปดูจำนวนจริงทุกจำนวนที่มากกว่าสามนะคะ จำนวนจริงทุกจำนวนที่มากกว่าสามก็เป็นคำตอบของอสมการ x บวกหนึ่งมากกว่าศูนย์และเป็นคำตอบของอสมการ x ลบด้วยสามมากกว่าศูนย์เพราะฉะนั้นจำนวนจริงทุกจำนวนที่มากกว่าสามก็ต้องเป็นคำตอบของอสมการ x ลบด้วยสามคูณ x บวกหนึ่งมากกว่าศูนย์ค่ะ จากรูปเนี่ยผลคูณของ x ลบด้วยสามกับ x บวกหนึ่งจะเป็นจำนวนลบหรือศูนย์นะคะ เมื่อแทน x ด้วยจำนวนจริงที่มากกว่าหรือเท่ากับลบหนึ่งแต่ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับสามนะคะ ดังนั้นเนี่ยสรุปได้ว่าเซตคำตอบของอสมการที่กำหนดให้ก็คือเซตของ x โดยที่ x มากกว่าหรือเท่ากับลบหนึ่งและ x น้อยกว่าหรือเท่ากับสามหรือช่วงปิด ลบหนึ่งถึงสามนั่นเองค่ะ เรามาสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้กับครูดาในคลิปวิดีโอนี้กันค่ะสำหรับวัตถุประสงค์ข้อแรก อธิบายเกี่ยวกับอสมการพหุนามตัวแปรเดียว ครูดาก็ได้อธิบายไปแล้วนะคะว่าอสมการใช้บ่งถึงประโยคทางคณิตศาสตร์ที่กล่าวถึงการไม่เท่ากัน ก็จะมีทั้งอสมการที่เป็นจริง แล้วก็อสมการที่เป็นเท็จนะคะ และในกรณีที่อสมการเป็นประโยคเปิด เมื่อเรานำจำนวนจริงมาแทนตัวแปรในอสมการ เราก็อาจจะได้อสมการที่เป็นจริง หรือไม่ก็เป็นเท็จค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์ข้อที่สอง หาเซตคำตอบของอสมการพหุนามตัวแปรเดียว เซตคำตอบของอสมการ คือเซตที่มีสมาชิกเป็นจำนวนจริง ซึ่งเมื่อแทน x ในอสมการด้วยจำนวนจริงเหล่านั้น แล้วได้อสมการที่เป็นจริงค่ะ และ ก่อนไปนักเรียนก็จะต้องทำแบบฝึกหัดนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนความรู้ที่ได้เรียนกับครูดาสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ แล้วก็กลับมาพบกับครูดาได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ